อยู่อุทยานเขาแหลมหญ้าระยองครับ วันนี้ก็ปรับปรุงใหม่ วันนี้วันธรรมดาก็พอมีคนมาเที่ยวบ้าง มีเด็ก เด็กปิดเทอม นี่เป็นสะพานไม้ลงไป ชายหาด นี่มีบ้านพักด้วยนะครับ มีวันธรรมดาคนน้อยเดินสบายหน่อยปกติ วันหยุดคนเยอะ เขาห้ามกินเหล้าห้ามส่งเสียงดังนะครับ ป้ายบอก คนมาเที่ยวนะ จุดให้คนนั่ง ตรงนู้นก็เป็นเกาะเสม็ดนะครับ จะมีจุดชมวิวเขาแหลมหญ้าลานสวัสดิการ จุดบริการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติและท่าเทียบเรือนะครับ ได้บอก ขับรถลงมาจอดข้างล่างก็ได้ พอดีจอดไว้ข้างบน คนมาเที่ยวนะ นี่เป็นบ้านชื่อบ้านนินมังกร คนมาเที่ยว ตรงนี้ก็เป็น ระยองรีสอร์ทนะครับอย่างเงี้ย โอเคแนะนำมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวถ่าย ไว้ช่วงแรกก่อนแล้วกันโอเค